หลุดแล้วพี่
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ มาล่าเหรอ
ผมก็คิดว่าเขารู้ <laughs> อย่าตีพวกกันเล่นกันใส่กันยับ
ไม่ทันแล้วบัวลอย
ไอ้เหี้ยรถนี่รถเตรียมเลทนะเนี่ย
สีม่วงสีเขียว
เลย
กล่องบาลาเล็กเอาจากข้างบ้าน เอาใส่ยังอ่ะ เฮ้ยโอ้ยยันแม่
มันสตาร์ทรถอะ
เครื่องบินมาข้างหน้า
ด่านตายหนึ่ง ไอ้ลูกที่อยู่กำแพงไททัน
ดามได้แปะไหม
ยังไม่ได้แปะแบบ ตายหนึ่ง เปล่า ลูกตายหนึ่งโจวิ่งออกไถสองตัว ตายหนึ่ง ชิบหายแล้วกูไปแล้วมีคนมาสามาไถ ทีล่วงหนึ่งทีพี่ล่วงหายไปหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
ฝั่งไหน ฝั่ง W ประมาณ
โอ้ยที่กูตายสัตว์
ที่เราอยู่ที่ W
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้พี่เฮ้ยพี่ลอย เฮ้ยไอ้สัตว์พี่ลอย ตายแวนด้าพี่ ตายป่ะ ลงมารักษาแผลก่อนพี่
ATV ผมแต่มอไซค์มัน ผมออกว่าไม่ได้
เยี่ยมมอไซค์เจ็บหนัก ไปทาง ไปพี่ลอยไปพี่ลอยมอไซค์เจ็บหนักแล้วเมื่อกี้ไอ้เฮียไม่ตาย
มอไซค์ไป
พี่ลอย
จะให้พี่ถามผมยิงคราวนี้เราไปตอนแรกนะ
มันยังไม่เห็นพี่เต็มที่
น้ำเต้นตรงไหนวะ
พี่ดามผมยิงตรง
ผมต้องเจาะ
เราไปทางแรกนะ
จอดรูเดิมเลยจอดรูเดิมเลย ตายแล้วพี่ มันจะยิงพี่ลอยมันเห็นพี่ลอยอ่ะ
ขอที่หน่อยขอที่หน่อย
มีลูกเดียว
จบ
ตาย
ครับพี่
โอ๊ตอยู่ไหน
กำลังถึงบ้านพี่
กำลังไปตรงหน้าบ้านอ่ะ
วิ่งหัวไหนวะ
เฮ้ยแม่งเอ้ยสกอร์เมาส์พังอีก ตายกู วิ่งเร็วไม่ได้อีกแล้ว
ไปแล้ว
เราปีตาย พี่ลอยมีตัววิ่งกับผม ตายหนึ่ง
อยู่ตรงไหนพี่
เขียวตายแล้ว ศพ
อยาก บ้าง
เด็ก
ตรงใหญ่
แบบว่า
ตายหนึ่ง เด็กตาย
ไป
เหรอวะ
แม่งยิงกูตาย ทิศอีทิศอี พก TNT มาแน่เลยว่ะทำมันเปิด
หลุด สองทีพอ ชวงฉงฉาง
ผมหาในตู้
โดนยิงปืนแม่งดังแค่
เสียผมตายวะ
ตอนนี้ถ้าเราย้ายจบไวเอารถมาของไปของ หรือของมันกันนั่นแหละจบ
ไอ้รอย่อตาย แวนด้าตาย ตายสอง
ถ้าเรา
แตก
ชัยแสดงว่าฝั่งชัยมีสองตัวใช่ไหม
มีตัวเดียวชื่อเดิม
ชื่อเดิมเหรอ
ผมก็เก็บไปหมดแล้ว
บ้านใช่ไหมพี่
ใช่ มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้
ตายประคำพี่ลอยไหน
เอาพี่ชัยตายเหรอ
ไม่ ตาย ตัวเดิม หมดละ
ตายประคำ
ภารกิจสำเร็จไหมครับโค้ช เฮ้ยเปิดประตูดิ
หาเจ็บแป๊บนึง
เฮ้ยเปิดประตู
หามตายหนึ่ง ไอ้บักหามเดินแถวนี้นี่หว่า
เฮ้ยช่วยกูด้วย ลูกบอล
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเพื่อนบ้านโอ้ยมันอยู่ใต้รถ มันนอนข้างรถเลยพี่
ใคร
เอาเฮีย
เฮ้ยตายเหรอ
ตายไหม น้ำ ไอ้หัวเขียวนอนอยู่แถวพุ่มอ่ะ ไปไหนล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันยิงรถเรามันน่าจะยิงรถเรา
โหไอ้เฮียตายสอง
มีใครปะ
เรื่องอะไร
ตกนี้เหรอ
เหี้ย
อะไรวะ
เพื่อน
แหลก
ตัวมาดูสิ
โดน
ขังแสงอ่ะโดนขังแสงอีกแล้วอ่ะ
แค่เป็นใครนะ
ขังแสง
แล้วเขาเอาของไหนมาวะ
เยอะนะ เขาขยันฟาร์มกันจริงนะ
ไม่มันกระเป๋าแล้ว
ไปไหนแล้ววะ เนี่ยวิ่งเข้าป่ามาแล้วแถวชื่อผมเนี่ย
ได้ทางนั้นแหละ
ตายปะข
เฮ้ย
ำเฮ้ยเจอทีวี
เมื่อกี้เจอบังคับวิ่งมาจาก
มีATV ขี่หน้าผม
แล้ว
โอ้ไปไกลแล้วไอ้สัส วนหาของ ตายเฮีย <laughs> บักหำ ไอ้บักหำ